คุณแม่จำลองนะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ ก็โอ้โห หลายเดือนแล้วแม่เนาะ
ที่ไหนหลายเดือน
หลายเดือน
ตั้งแต่
ตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่ ตั้งแต่โอ้นานนาน
ตั้งแต่ใกล้ทอด
เดี๋ยวไป
มันชักเดือนแล้วก็ปีแล้วเนาะ
ล่าสุดก็คือแบบไปอ่าช่วงแห่พระเนาะแห่พระนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานมาก
แม่พากลับขึ้นบ้านใหม่แม่นบอก
แต่ว่าแม่สบายดีแข็งแรงดีนะครับ
แข็งแรงอยู่
แข็งแรงนะคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะสู้ขนาดเลย
นี่บาเบียนะคะก็มา
สู้นะครับ พี่เพชรเหรอครับ ขายขายขายเป็ด
จนฮอด มือนั้นจนฮอดมือนี้
ดีไหมครับ
ช่วงนี้ก็โควิดก็ยังบางๆอยู่
บาง
ก็รอโควิดบางๆก่อนก็มาเรื่อยๆลูกค้าก็มีคนมาเรื่อย
นะครับ
เบียร์วันที่เบียร์อันเกิดเรื่องอะยายก็เข้าไปดูทุกทุกคลิปนะแต่ไม่ได้อันนี้ไม่ไปคิดอีกอย่าง
ครับ ได้ยินเสียงแคมอะไรไหม
คือการแท้กับลูกกับแม่น่ะ
ได้ยินเสียงแคมอะไร
โอ้คนมีวาสนา
แม่แม่แม่รับน้ำรับน้ำบัวน้ำแม่เป็นไงครับ
อ่ะตอนนี้บาเบียก็เริ่มนะคะ กับแม่จำลองนะคะ พอเสียงเพลงมาปุ๊บนะคะเออเส้นก็กระตุกทันทีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ
เป็นเป็นยังไงบ้างครับ
เนี่ยค่ะ
สบายดีอ่ะอันนี้กดคีย์บอร์ด
รักษา
นี่นะคะคือ
ยังไม่ก็
เอ่อภาพเบื้องหลังนะคะ เนี่ยค่ะ
วันนี้มามา
ครับ
ทำบุญนี่
วันนี้มามาทอดไก่ มาทอดไก่
เคยเห็นไหมวันนี้
ครั้งแรกที่มา
ทำไมไม่เห็นหน้าแม่
เมื่อนี้
มาเกือบ
เมื่อนี้เป็นครั้งแรก
อันนี้
ครับ
วันที่เขาอ่าวันที่เอ่อบวงสรวงชุดใหญ่นั้นยายก็มาลำแต่งชุดลำเป็นไปตาม
ครับ
มาหลายรอบ
สู้ๆนะแม่ สู้ๆเป็นเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมีโอกาส
โอ้ บ่เป็นหยังช่องยายนะ
พอมีโอกาสเบียร์จะไปหานะครับเบียร์หักที่เรารักทุกคน
อ่านี่บาเบียกับแม่จำลองนะคะ แต่เรามาดูอีกชุดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ชุดนี้นะคะ เด็ด
หน้าแดงหน้าแดง
เนี่ยค่ะ
หน้าแดงเพราะร้อนเลยร้อนแดดนะคะแดดไร
เนี่ยค่ะ
สองพันเก้าแล้วค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดไลค์ด้วย
เอาจริงๆอ่ะหมอลำจะได้อายชิดนะทีนี้นะ
ขอตัดสินใจ
นะเอาเพลงนี้มันเหลืองไหมเนี่ย
เป็นการ
นะฮะ
นั่งอดนั่งทนนั่งกัน นั่งอดนั่งทนนั่งกันหลายเดือนหลายปีแล้ว
เพลงอะไรอ่ะ
ฮักผู้ใดก็บ่คือผู้นี้ฮักผู้ใดก็บ่คือฮักพี่อดลองเราเบิ่งแน่ที่เมียไอ้นี่น้องบ่ให้มาน้องขอสัญญาให้เอา
ดี
ให้เอา
โอเคโอเคโอเคจัดไป
ชัดอยู่เหรอชัดอยู่เหรอชัดไหม
ไอ้ที่มาจัดไปไปเอาเพิ่ม
เก็บทรงให้มันอยู่เลย
นี่คือ
น้องขอสัญญาให้เอาเพิ่มให้เอาเพิ่ม
นั่นแหละครับ
ให้เราปา
ผมผมป๋าไม่แต่สิหาเพิ่มครับ
ไม่ใช่หาเพิ่ม
แมน
มีเงินแสนเงิน
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแอน Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ